นี่ครับ
ก็สปันก็อยากขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทั้งที่เราไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณพอลลี่นะคะ ที่เป็นสะพานบุญอีกทางหนึ่งนะคะ ขอบคุณลุงพลป้าแตนนะคะ ที่ทำให้มีวันนี้นะคะสปันก็ ซึ้งใจมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความปรารถนานะคะพรุ่งนี้ก็ขอให้ถูกรางวัลที่1อีกนะคะ สาธุนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับเราขอบคุณนะครับลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็พี่พลลี่นะครับ แล้วก็ช่างตั้มนะที่เป็นสะพานบุญนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุก ๆ ท่านนะครับเนาะวันนี้ก็ซาบซึ้งน้ำใจ ทุกอย่างนะครับ ที่มีความเมตตาต่อผมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับผม
มีเมียยังไงยังไม่บอกเลย มี เอ้ยยังเหลือเหรอ หน้าตาเหมือนอำพลลำพูนเขาบอก โอ้ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าหน้าตาเหมือนพี่หนุ่ยอำพลลำพูน หน้าอย่างนี้ยังเหลือเนาะ โอ้ ทีไทยบ้านนอกแล้วโอ้โห ไปไหนแล้ว ตัดเลยครับ
โอ้ เฮ้ยมีไส้ไหมให้พ่อเนี่ยให้แต่กล่องป่ะ
อ๋อครับ ครับครับ อันนี้พ่อป่ะลูก นี่คุณพ่อป่ะคุณแม่มาไหมครับ คุณแม่มาเมาแล้วใช่ไหมครับคุณแม่เมาแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ว่าจะว่าไปถึงไหน เล่นถึงคุณแม่ครับผมครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตัดเลยลูกตัดให้พ่อกับแม่ก่อน ให้พ่อกับแม่ก่อน
เค้กมีแมลงเต็มเลย เหมือนแมลงมากเลย
ไหนอะเมียตรงไหนเมย์ เอามดหรือเอาแมง
เอามดเอามดเอามด
เอามดอันนี้ให้เมเดเด้อมดเด้อ
ลง
เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยเตรียมมาแล้วโอ้ยทำไมถามนี่ไม่ได้มดเลยเนี่ยโอ้ย เอามดให้เมเดเนี่ย
ทำไมเสียงแบบนี้อ่ะ
ไหน โอ้ยไม่มีใครเอาแมงตะพูนะ ก็ถามแล้วเมื่อกี้ยังไม่มีคนเอาเลย โอ้แมงตะพูเป็นแบบนี้ป่ะ ครับ ก็ ครบรอบนะครับวันคล้ายวันเกิดปีนี้ก็ขอให้แมงทับพลูนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ก็เป็น กำลังนะครับเป็นกำลัง ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับต่อไป พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ไหนไปไหนนะของเมดี เขาเอาไปแล้วจานเจ้าหายแล้ว อ่ะ เอามดใส่นี่มด นี่ตัดส่วนมดให้เมดีก่อน เอาจานใหญ่เลยเมดีกิน เอาส่วนมดเลย เอาตัวใหญ่ๆน้อยเห็นว่ากระไดเอาแต่มดหลายเอาเค้กน้ำในแม่น่ะก็กินเค้กแล้วไม่ได้กินหมดเนาะ โอ้ยปาดเอาแต่หมด โอ้ยไม่ได้ยอมหมดเนี่ยมันปาดเอาแต่หมดมันนี่ กินได้ครับมดกินได้ โอ้ยตุ่มตาม ไหนไหนมดไม่เอามดให้เขาเลยโอ้ย
หมดหมดหมด
ก็บอกอยากได้มด โอ้ยดูตรงมดเนี่ยครับจ้องไว้แล้วดูไปเอาส่วนไหนให้ไม่มีมดเลย
โอ้โห
โอ้มันกินได้ไหม น่าจะได้นะ
ได้ไหมเป็นช็อกโกแลต
อ๋อนี่เป็นมด
อ๋อมันเป็นพลาสติก
อ๋อ
อ๋อ
นึกว่าเป็นช็อกโกแลต
อ้าว เอาแล้วไงครับคราวนี้
Made in China ด้วย
คราวนี้
เออจะกินไหม
ไม่ได้
เอาไปเก็บไว้เอาไปติดตู้เย็น
เดี๋ยวไปติดตู้เย็น
เอาก็ไหนว่าจะทานนะครับ
เออ
มันกินไม่ได้
อ้าวเหรอ
ตอนแรกนึกว่าช็อกโกแลตเหมือนกัน
อ้าวผมนึกว่าช็อกโกแลตอ่ะ
เนี่ยมัน Made in China
อ๋อ
เอาไปติดตู้เย็นเอาไปติดตู้เย็น
ครับอืม โอ้พิเศษ
อ๋อ
<laughs>
ให้แพมก่อนเลย
ให้แพมก่อนเลย
เออ น่ารักดีน่ารักดี น่ารักดี
ลุงวางเอาอะไรลุงวาง เอาเค้ก ได้อยู่แล้วเอาเค้ก ไม่มีใครแย่งเนี่ยหรอกเบิร์ดนี่คือเค้ก ทั้งหมดนี่คือเค้ก ก็ถามว่าจะเอามดหรือเอาหยัง เอาเค้ก ก็ยังเอาเค้กอยู่ดีเอา อันนี้กินได้ไหมเนี่ย อ่ะ เอาเด็กไปก่อน กินไม่ได้ลองเบิ่งในแขวเบิร์ดเลยทั้งนั้นย่ำได้ ครับ ก็พอลี่แจ้งมานะครับว่า สำหรับอาหารเครื่องดื่มนะครับก็ตามใจฉันเด้อบุฟเฟ่นะครับ อยากกินลินเอานะครับ นะ ถ้าอยากเอาก็กลับบ้านนะครับ ใช่ป่ะ ไม่เกี่ยวเนาะ อ๋ออยากกินลินเอาเนาะ นี่ลุงบางนี่ แน่เดี๋ยวนี้ขึ้นไลฟ์ทีโทรศัพท์ไปด้วยไลฟ์ไปด้วย สุดยอด เอาลูกมาตัดอะแม่บ่มีคนตัดให้เจ้าได้นะ เพิ่นสั่งลุยได้เนี่ย ครับ มันสิยากบ่จับมีดคือต้นหักเห็นบ่เนี่ยอยากบ่ได้กับปาดเอามองนั่นน่ะบ่น่ะต้นหักผู้เดียวเบิ่งเอาบัดเนี่ยโอ้ย เอาไปฝากผู้ใดเนาะบัดนี้ต้นหัก
ยังไม่ได้จุดมาปี ย่าโฟสสวัสดีค่ะ
ตัดเอานะครับ
สวัสดีคนสวยอาย่าโฟสยังไม่นอนหรือคะย่าโฟส สวัสดีค่ะน่าสนุกจังเลย ค่ะอยากไปกินด้วยค่ะแม่อุไรวันค่ะ
อาหารนะครับทางโน้นนะครับ YouTube ทุกช่องนะครับ
ย่าหนิงไม่กลับบ้านเหรอคะยังค่ะคุณแม่รอดูลุงจุดธูปก่อน
ตัดเอารถครับ
ลุงพลจะจุดธูปค่ะคุณแม่รอดู
ตัดมาเป็นกันนั่งเบิ้งอยู่หันละ
แล้วลุงมางานก่อนแล้วจะไปจุดธูปค่ะคุณแม่ค่ะ
ปาดเอาเลย ฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อครับ เอา เมนูจากช่างตั้มนะครับ
เออแล้วก็ไปเอาเค้กใหญ่ ไปแม่ มาเยอะอยู่มีอะไรอันนี้ มีแต่ถ้วยไปเอาถ้วยที่ไหน
หน้าตรงนั้นเลย
เนอะ
สงสัยเจ้าสิบ่อยากแล้วล่ะเค้ก โอ้ยเมนูมากเลย
นะครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับทุกท่าน
ฮะ บ่ท่านรับบ่ลูกสาว
ก็เป็นความสุขนิดนึงนะครับ
ตื่น โอ้
นะครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นะครับสวัสดีครับ
พี่ทีเค้กไหมพี่ ร้านเค้กกับพี่